เจอแรงปะทะครับ 4X ก็ไม่อยู่ เรียบร้อย เปลี่ยนสิครับ
จะโดครับมีขึ้นจิบอยู่ ขึ้นจิบเดี๋ยวดูนะครับว่าจะกัดลิโต้ไหม
โดนโดนแล้วโดนแล้วโดน โดน โดนโดนต้องโดน โดนโดนโดนตามมากัดครับ สวยอย่างเงี้ย
ครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาอยู่กับผมนะครับพลหาเช้ากินค่ำนะครับ วันนี้ผมจะพามาตีปลาจิบนะครับที่อ่างเก็บน้ำห้วยหัวแหวนนะครับ ไปทำล่าปลาชะโดกัน ไปเดี๋ยวไปติดตามมาครับว่าจะมีผลงานไหม ยังไงผมก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ
จะโดครับมีขึ้นจิบอยู่ กัดฟองขึ้นจิบเดี๋ยวดูนะครับว่าจะกัดลิโต้ไหม เป็นปักนะครับผมจะใช้ตีวันนี้ โดนโดนแล้ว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  โดนแล้วบอกแล้วต้องกัด ขึ้นจิบแบบนี้โอ้หลุด เย้ย โอ้โหหลุด หลุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมตัวต่อไป โอ้โห สับไปหลายที
เจอแรงปะทะครับ 4X ก็ไม่อยู่ เรียบร้อย เปลี่ยนสิครับ
อืม เอ้ย ฟองขึ้นเต็มเลย โดน โดนแล้วผมบอกแล้วมันต้องโดน น่าโดนผมบอกแล้วมันต้องโดน จิบแบบนี้ เบรกไหลครับ เบรกไหล เบรกไหล จิบอย่างนี้ตายสิครับ ดิโต้7นะครับ เบรกไหล ติดนิดเดียวครับ เบรกไหลต้องเล่นอ่อนหน่อยครับติดนี้ ติดนิดเดียว
เรียบร้อยแบบนี้ หลุดไปตัวนะ ตัวนี้มา ไม่รอด ครับแบบนี้ โอ้ย ไปปลดสีซ้ายกัน ลิโต้7นะครับ อันตรายน่าดูนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ ก่อนหน้านั้นมันหลุดไป2ตัว อ้วนเลยครับ จะดูที่นี่เหยื่อก่อน บดเหยื่อก่อน จิบแบบนี้ก็ไม่เหลือดีครับ อันตรายครับ พวกตัวเบ็ดพวกนี้ ปลดเหยื่อก่อนครับ น่าจะมีไซส์3ตัวนี้ไซส์สวยด้วยครับ นี่เลยครับ ปลาชะโด นี่ครับ ชะโดนะจ๊ะดำสวยเลย ก็พอได้นะครับ ไซส์น่าจะ3ต้องมีครับ3ต้องมี
โดนโดนโดนตามมากัดครับ สวยอย่างเงี้ยตามมากัด ไซส์ไม่โต ตามมากัดเลย โต้เหมือนเดิมครับ เบรกไหลอีกแล้ว โอ้ย ตามมากัด โอ้โหหลุด ต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว เฮ้ยกูเอ้ย
โอเคครับ ก็มีผลงาน อยู่นะครับ ต้องรีบกลับแล้วครับบ่าย 2เวลานี้ เพราะว่าลมไม่มีทีท่าว่าจะหยุดให้เลยนะครับ ก็กลับบ้านดีกว่าร้อนด้วย ไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ